อาจจะให้ดูการเรียนการสอนพละศึกษาจาก ครูต่างชาตินะคะ ในโครงการ English Program ค่ะ อันนักเรียน หนูปอปออะไรลูกปหกทับอะไรคะ ทับสิบสองน้องนี่ teacher อะไรคะลูก teacher บ๊อบบี้เนาะวิชาพละวันนี้ค่ะ เอามาดูนะว่าเพื่อนจะไปได้ไหม สวัสดีค่ะบ๊อบบี้โอเค ว้าว อันนี้ วิชาพละศึกษาในโครงการ อี พี นะคะ English Program โดยครูต่างชาติของเรา บ๊อบบี้นะคะบ๊อบบี้สอน เด็กๆก็สนุกกันค่ะ สนุกสนุกค่ะ ฝนก็ตกด้วย เด็กๆเรียนกันอย่างสนุกสนานค่ะ วิชาพละศึกษาของมิของมิสเตอร์บ๊อบบี้นะคะ ก็สอนหลายบทบาทนะคะ ในโครงการ English Program ค่ะ